บรรยากาศแบบนี้สิบ่เกิดขึ้นได้เลยนะครับผมหากแบบบ่มีคำว่าวิถีชีวิตอีสานผมว่าคำว่าวิถีชีวิตนี่มันกว้างซะจนแบบเฮาบ่กล้าสิบอกว่าความหมายอีหลีมันคืออีหยังแต่ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้มันบ่ได้มีความหมายแบบตายตัวนะครับสำหรับคำว่าวิถีชีวิตแต่ผมว่าความสวยงามมันอะตายตัวแบบเป๊ะๆเลยครับเพราะว่าบ่ว่าสิกลับมาเฮ็ดแบบนี้อีกจักสิบเทื่ออีกยี่สิบเทื่อสุดท้ายแล้วมันก็มีความสุขคือเก่าบ่ว่าเฮาสิห่างหายกับมันไปอีกโดนปานใดบ่ว่าเฮาสิผ่านเรื่องเล่าวนี้มาอีกแล้วยี่สิบปีสามสิบปีแต่ว่าเฮากลับมาเฮ็ดภายในปีเนี่ยมันก็ยังมีความสุขคือเก่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วบ่ได้บอกว่าให้กลับบ้านนะครับบ่ได้บอกว่าเฮ้ยมึงบ่ต้องไปสู่มึงบ่ต้องไปอันนั้นนี่แล้วกลับมาอยู่บ้านดีกว่าน้องเอ้ยมันมีความสุขหลายกว่าอ้ายเอ้ยกลับมาบ่แม่นครับแต่ละคนมีภาระหน้าที่บ่คือกันแต่ละคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่บ่คือกันแต่ว่าวิธีการแต่ละคนน่ะมันอาจสิต่างกันนะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าความสุขทุกคนน่ะมันใกล้เคียงกันนะครับถ้าเกิดว่ารู้สึกเศร้ารู้สึกทุกข์รู้สึกว่าทำงานแล้วมันลำบากแวะกลับมาบ้านแค่แวะกลับมาครับแล้วก็มาเติมความสุขก่อนที่จะกลับไปสู่งานอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสู้ๆเด้อครับพี่น้องบ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละ ลาไปก่อน